สวัสดีค่ะ ที่นี่คือคลองแปดฝั่งตะวันออกค่ะ ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่เห็นตรงหน้า อันนี้คือคลิปมุมสูงนะคะ ที่เห็นตรงหน้าทางด้านขวานี่คือเดินทางมาจากรังสิตนครนายก ถึงที่ดินของเราค่ะ เดี๋ยวให้โดรนค่อยๆหมุนนะคะ เริ่มจากทางด้านขวาก่อน มาจากรังสิตนครนายก ถึงที่ดินของเรา ก็คือ บึงบอนสิบเอ็ดค่ะ ซอยบึงบอนสิบเอ็ด ส่วนไปทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะไปหนองเสือไปคลองระพีพัฒน์ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้กล้อง ให้โดรนบินไปช้าๆค่ะ อันนี้ก็คือให้ลูกค้าที่จะมาซื้อที่ดินที่คลองแปดหนองเสือ ของเราให้ชมบรรยากาศ มุมสูงค่ะ วันนี้อากาศครึ้มหน่อยนะคะ เนื่องจากมีก้อนเมฆบกบังเยอะ เนี่ยค่ะ ทางด้านหน้าเนี่ยค่ะ ที่เห็นเป็นถนนลาดยางนะคะ ก็เห็นหลังคายาวๆนี่เป็นโกดังค่ะ ก็อันนี้ก็คือ เข้าไป อันนี้คือกำลังจะเข้าไปที่ดินของเราค่ะ ก็คือให้ลูกค้าชมบรรยากาศ คลิปมุมสูง จนถึงที่ดินของเราเลยค่ะ ก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ ก็ทางด้านขวานี่ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นเกษตรค่ะ เป็นสวนเนาะ แล้วก็มีโกดัง แล้วก็มีบ้านเรือนอาศัยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะ มีเพื่อนบ้านไม่เหงาเลยค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นวิวทุ่งนาค่ะ ที่ดินของเราจะหันไปทางด้านทิศเหนือ จะติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยค่ะ ที่เห็นเป็นยาวๆนะคะ วันนี้สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ ที่ดินสามารถที่จะเดินทางเข้าออกได้ทั้งสองทางเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้โดรนบินจนถึงด้านท้ายแปลงเลยค่ะ เป็นคลองแอลระหว่างคลองแปดและคลองเก้าค่ะ บรรยากาศของบริเวณโดยรอบของแปลงที่ดินของเราค่ะ ก็มีเพื่อนบ้านไม่หนาแน่นไม่เหงาค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ที่ดินอยู่คลองแปดหนองเสือที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร แนะนำเลยค่ะที่ดินแปลงนี้ ขนาด หนึ่งร้อยห้า ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินของเราก็จะอยู่ใกล้สหการประมูล คลองแปด แล้วก็ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้อบต. ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงที่ดินประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ถือว่าไม่ไกลค่ะ อันนี้คือบรรยากาศด้านท้ายแปลงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นคลองนะคะ ด้านท้ายแปลง เดี๋ยวให้โดรนบิน หมุนให้ทุกท่านชมบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวให้ โดรนถอยหลังไปค่ะ คือบรรยากาศดีค่ะนี่ค่ะ นี่ให้โดรนบิน ชมบรรยากาศ รอบๆค่ะ นี่ค่ะ ก็ด้านหลังก็จะสามารถที่จะเดินทางได้แต่ด้านหลังจะเป็นถนนหินคลุกค่ะ ก็ สู้ทางด้านที่โมเมบอกเมื่อสักครู่ไม่ได้ที่มาจากเข้าซอยบึงบอนสิบเอ็ดค่ะ นี่คือด้านท้าย ก็จะเป็น คลองแปด แล้วก็คลองแอร์ แล้วก็คลองเก้าค่ะ เนี่ยที่ดินของเรา จะเห็น รถสีน้ำเงินค่ะ ก็อยู่ที่ดินของเราอยู่ทาง ด้านซ้ายเลยค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยห้า ตารางวา ค่าภาษี ค่าโอน ผู้ซื้อผู้ขายออกกันคนละครึ่งค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปมุมสูงให้ลูกค้าทุกท่านตัดสินใจมาจากทางบ้าน ว่าถ้า ชอบที่ดินแปลงนี้แล้ว ตัดสินใจจากทางบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วมาชมที่ดินจริง ชอบ นัด โอนกันได้เลยค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่เจ้าของตั้ง ไม่มีบวกไม่มีเพิ่มอย่างแน่นอนค่ะ ด้านท้ายแปลงก็จะติด สวนของเพื่อนบ้านค่ะนี่ค่ะ นี่ ที่ดินของโมเมอยู่ ตามที่โมเมชี้ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ หน้ากว้าง สิบสอง เมตร ลึก สามสิบห้า เมตร ขนาด หนึ่งร้อยห้า ตารางวา ราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท ตอนนี้ราคาพิเศษค่ะ อยู่ที่ ตอนนี้ราคาพิเศษลดเหลือ หกแสนแปดหมื่น บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดิน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวโมเมจะลงไว้ใต้คลิปค่ะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ